ดูความนุ่มนั้นดู สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองทำสลาม <laughs> ใช่สลามไหม Papapha ก็จะเป็นดินปั้นเนื้อสลามนะคะ หรือที่น้องๆชอบนั่นก็คือสลามโนกาวนั่นเอง เนื่องจากอุปกรณ์วันนี้มีแค่2อย่าง Papapha ก็เลยคิดว่า น่าจะเหมือนแป้งปั้นมากกว่าเนาะอันนี้เป็นแป้งมันนะคะ ทุกคนเป็นแป้งมันนะคะ ใช้แป้งมันกับน้ำยาล้างจานเท่านั้นเองถ้ายังไงเราไปลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำยาล้างจานลงไปก่อนค่ะ ใส่สัก3ช้อนโต๊ะนะทุกคน3ใส่สีเหลืองลงไปนะคะ เนื่องจากอันนี้เป็นสีเหลืองอยู่แล้วก็ใส่สีเหลืองเข้าไปอีก หอมน้ำยาล้างจานแบบเลมอนทีนเลยนะคะ สีสวยไหมคะทุกคน สวยมากๆ โอ้โห ใส่ปริ้งปริ้งเลยทุกคน ใส่ปริ้งปริ้งนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่แป้งไป3ช้อนโต๊ะเท่าๆกันเลยค่ะทุกคน มา
1 2 3
ลองใส่เข้าไปก่อนนะคะ แป้งอันนี้ Papapha แยกนะสำหรับเล่นโดยตรงนะคะ ถ้าใครใช้สำหรับทำอาหารด้วยต้องเปลี่ยนช้อนนะ Papapha ใช้ช้อนเดียวกันเลย ดูสิทุกคนดูเนื้อสก่อน ไม่เนื้อร่วนๆแบบนี้นะคะ โอ้ ดีมากๆแล้วทำง่ายด้วย ทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยอยากจับเนื้อสลามบางคนยังไม่เคยเล่นสลามเลยนะคะ เนื่องจากหาน้ำยาทำสลามไม่ได้ใช่ไหม นี่สูตรนี้คือแนะนำเลยจ้า แนะนำเลยนะจ๊ะแม่แนะนำ Papapha ลองใส่1 ต่อ 1ก่อนนะ แต่คิดว่าน่าจะใส่แป้งไปเพิ่มขอนวดนิดนึง โอ้แฉะแฉะทุกคน ขอนวดขอใส่อีกช้อนหนึ่งแล้วกันนะคะ นี่ ช้อนหนึ่งก็น่าจะเคลียร์มากยิ่งขึ้นเอามือจับ เยี่ยมไปเลย นี่ ดูนะคะ เยี่ยมยอด ทาดาได้แล้วทุกคนเดี๋ยว Papapha จะกดให้ดูนะคะ1 2 3ดูความนุ่มนั้นดูสิคะ นี่ที่บอกว่าเป็นแป้งปั้นเนื้อสลามนะคะ คือเขานุ่มมาก ยุยเข้าไปแบบนี้คือน่าเล่นมาก คือมันน่าเล่นกว่า แป้งปั้นธรรมดา น่าเล่นกว่าแป้งโด แล้วก็มันมีความหนึบที่แบบไม่ติดมือเท่ากับสลามค่ะทุกคน มันหนึบหนึบแบบนี้ เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะน้ำยาล้างจานก็เป็นได้ช่วยให้เขาพยุงหนืดเข้าไปอีกค่ะ ความรู้สึกเหมือนมันเป็นแบบเป็นเผือกเป็นมันที่เขายังไม่ได้ทอดอะ <laughs> นึกออกปะแบบอย่างนั้นเลยอะเนื้อประมาณนั้นเลยอะเนี่ยดูมีตัวมอดเลยนะเอาออกเยอะเลยอะมันเข้าไปในแป้งมันนะ หลายตัวอยู่ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูลองเอาไปทำดูได้เนาะสูตรนี้คือแบบไม่ห่วงสูตรเลยนะคะ เอาไปเล่นแล้วก็ไปซื้อตอนนี้เลย แป้งมันก็คือแบบหาซื้อง่ายๆเลยถุงละไม่กี่สิบบาทเนาะส่วนน้ำยาล้างจานทุกบ้านก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วมาลองจับเนื้อกันนะ ถ้าได้เนื้อเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ให้ Papapha ด้วยเนาะถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ดูสินุ่มมากเลย นุ่มสุดๆ ดูดิ นุ่ม นุ่ม อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ มีขายที่ Shopee Line แอดแล้วก็จะมีที่ Lazada ด้วยนะคะ กดสั่งได้เลยนะคะ อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆค่ะ นี่